คลิปนี้สปอนเซอร์โดย JVH Network ผู้ให้บริการเว็บโฮสติ้งเช่า VPS และบริการเปิดเซิร์ฟเวอร์เกมเต็มรูปแบบ โดยทีมงานผู้มีประสบการณ์ที่พร้อมให้คำปรึกษา ทั้งบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมและเป็นมิตร มีระบบ network ที่มีความเสถียรภาพสูง เร็ว แรง ตรงปก อยากสร้างเซิร์ฟเวอร์เกม ให้นึกถึง JVH Network ลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างจ้า เอาละครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมบูมบูมในเกม Path of Titans กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ตัวเกมก็ได้มีอัปเดตไดโนเสาร์ตัวใหม่เข้ามานะครับ นั่นก็คือเจ้า Stegosaurus เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอเค นี่คือ Stegosaurus นะครับ หน้าตานี่เท่มากๆเลยนะครับ ดูมีความแข็งแรงนะครับ ด้านหลังมีแผงหลังสีฟ้านะครับ เหมือนก็อดซิลล่าเลย สำหรับเพศนะครับก็มีความแตกต่างกันด้านสีนะครับ เพศเมียจะจืดกว่านะ สำหรับสกุลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเตนอปตัวนี้จะเน้นในเรื่องของความ balance นะครับ ต่อมาอันกูเลตัสนะครับ ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของความเร็ว และก็พลังป้องกันจะต่ำนะครับ ตัวเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะ ต่อมาเป็นซาเคตัส ตัวนี้จะเน้นในเรื่องพลังป้องกัน speed จะน้อยนะครับ ก็จะดูหลังกลมๆนะ มีความแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะ ส่วนตัวผมจะเล่นสเตนอฟนะครับ เพื่อที่จะเอามารีวิวก่อน pattern นะครับก็ ขอดูก่อนนะครับ มี 3 อันนะ ผมรู้สึกว่าอันนี้จะสวยนะครับ เหมือนกับหลังของก็อดซิลล่าเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคมาแล้วนะครับ และนี่ก็คือเจ้า Stegosaurus นะครับ สวยงามมากๆเลย โหเวลาเดินนี่หางยาวมากนะครับ เลยหน้าจอเลย อันนี้เป็นท่าเดินธรรมดานะครับ ต่อมานะครับเป็นท่าเดินช้านะฮะ ดูสง่างามมากนะครับ การเคลื่อนไหวของเจ้าตัวนี้ ต่อมานะครับมาดูท่าย่องนะครับ ตัวนี้เห็นตั้งแต่ตัวอย่างแรกแล้วนะครับว่ามันย่องได้นะ ต่อมานะครับเป็นท่าวิ่งนะครับ ท่าวิ่งของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าวิ่งค่อนข้างไวนะ และก็สตามิน่าจะลดช้านะครับ น่าจะเป็นตัวที่วิ่งอึดเหมือนกัน การหลบหลีก ถือว่าคล่องตัวนะครับ หมุนไวดี ต่อมานะครับเรามาดูท่านั่งนะฮะ ท่านั่งประมาณนี้นะครับ ท่านั่งสวยอ่ะสเตโกเกมนี้ อันนี้เป็นท่านอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยงาม โอเคก็ต่อมานะครับเราจะมาดูเสียงร้องต่างๆนะ เริ่มจากเสียงร้องประกาศนะ มาฟังอีกทีนะครับ ต่อมานะครับเป็นเสียงร้องแสดงความรัก ต่อมานะครับเป็นเสียงร้องขู่นะ ต่อมานะครับเป็นเสียงร้องเตือนนะครับ ต่อมานะครับเป็นเสียงร้องเป็นมิตรนะ ต่อมานะครับเป็น ท่าสะบัดตัวนะ ต่อมานะครับเป็นท่าระวังภัยนะ โอ้โหเท่มากครับยืนสองขาด้วยนะ ต่อมาครับเป็นท่าบิดขี้เกียจนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับท่าทางและก็เสียงร้องต่างๆนะ ต่อมามาดูท่าโจมตีนะครับคลิกซ้าย เป็นการกัดนะ แล้วก็ท่าคลิกขวานะครับเป็นการตบนะใช้หางฟาด รู้สึกว่าการใช้หางฟาดมันจะไม่ต้องหันซ้ายตบซ้ายหันขวาตบขวาครับจะเป็นการตบรวมๆเลย โอเคก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Stegosaurus นะครับ ต่อไปผมจะพาเพื่อนไปเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็มาดูกันว่าเจ้า Stegosaurus เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ไปกันเลย เริ่มต้นมานะครับตอนนี้ก็เกิดที่บริเวณบ่อน้ำใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราไม่ค่อยได้มานะเกิดอีกฟากของ ทารอนพอยต์ที่ จระเข้มันอยู่เยอะนะซึ่งวันนี้เราจะไม่ไปที่นั่น เราจะใช้ชีวิตแบบสมจริงนะ ตอนนี้เราอยู่ในป่าเรดวูดนะ ดูเข้ากันกับเจ้าสเตโกนะครับ เหมือนเราอยู่ในสารคดี Walking with Dinosaur เลย โคตรเข้ากันนะ ตอนนี้เราก็เสพบรรยากาศของป่าไปนะครับ ตรงนี้มีชื่อว่า The Highlands นะครับ หรือว่า บริเวณที่ราบสูงนะ ตอนนี้ผมปิดฮัทในเกมเพื่ออยากให้ทุกคนเสพบรรยากาศนะ ผมว่าเวลาปิดฮัทนี่มันไม่รกตาแล้วก็ทำให้เกมดูดีนะ โอเค เราใกล้ถึงกับบ่อน้ำแล้วครับ มาเฮ้ย มีเสียงแมลงวันนะครับ ตรงนี้มีศพ เป็นศพไดโนเสาร์ขนาดกลางนะครับ เหมือนจะเป็นพวกเซราทอปเซียนนะ ซึ่งเป็นศพที่เอาไว้ให้พวกกินเนื้อกินฟรีนะ ใครโชคดีมาเจอก็ลาภปาก ส่วนเราก็กินต้นองุ่นตรงนี้ไปก่อนนะ เจอพอดี และนี่คือท่ากินของเขานะครับ เหมือนเขากินหญ้าเลยนะ อิ่มแล้ว โอเค ก็เดินทางกันต่อเลยนะครับ ใกล้จะถึงกับบ่อน้ำแล้ว ตัวนี้ก็ถือว่าวิ่งได้ค่อนข้างอึดอยู่นะ หลังจากที่ผมทดลองวิ่งมา โอเค แล้วเราก็มาถึงบ่อน้ำใหญ่แล้วนะครับ ด้านหน้ามีสเตโก1ตัวนะครับ ดูจากหลังแล้วน่าจะเป็นตัวที่ เน้นพลังป้องกันนะ หลังเขาก็จะทู่ๆนะครับ ต่างจากเราที่ หลังแหลมนะ เฮ้ย เหมือนเขาจะฟาดหานะครับ เป็นมิตรหรือเปล่าเนี่ย มีการย่อด้วย เฮ้ย โอ้โห ด้านหน้ามีจระเข้นะครับ มีจระเข้ว่ายน้ำอยู่ เขาอาจจะฟาดขู่จระเข้ก็ได้นะ เฮ้ย โอ้โห จระเข้มี2ตัวนะครับ อันตรายแล้วแบบนี้ เฮ้ย โอ้โห 3ตัวเลยเหรอ My God มันอาจจะโจมตีเราได้นะครับ เพราะงั้นแล้วเรา <laughs> เพ่นก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ โอ้โห เพื่อนเราไปแล้ว มันอาจจะไม่สนใจเรานะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ใจของเซโกนะครับ ยังไม่รู้ว่ามันอึดหรือว่า พลังโจมตีมันยังไงนะ เพราะว่าเราก็เพิ่งเล่นนะ เราต้องระวังตัวไว้ก่อนนะครับ 1-1 นะไว้อยู่ แต่อย่างเงี้ยต้องหนีก่อนนะ โอเค ผมคิดว่าเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ มีคนผ่านอยู่เรื่อยๆนะ เราจะมาดูกันว่าผมนั่งอยู่เนี่ยจะเจอสถานการณ์อะไรบ้างนะ ลองดูกัน อาหารก็มีนะครับด้านหน้า เรียกได้ว่าเป็นจุดที่สามารถอยู่ดำรงชีวิตได้เลยนะครับไม่ต้องย้ายไปไหน ซึ่งถ้าตัวเกมมีระบบ เจริญเติบโตเข้ามานะครับคงจะสนุกมากๆเลยนะ ก็สำหรับใครที่ รอระบบเจริญเติบโตมานะครับบอกเลยว่ามาแน่นะครับเพราะว่าเขาปล่อยรูปไดโนเสาร์เด็กออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เราจะนอนพักตรงนี้ก่อนนะครับ จนกว่าจะมีสถานการณ์อะไรนะฮะหรือถ้าไม่มีก็นอนเรื่อยๆจนกว่าจะมี คิดว่าต้องมีแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีคนผ่านอีกแล้วตรงนี้ โอเคจะนอนเฉยๆมันก็กระไรอยู่นะครับน่าเบื่อ ตอนนี้ผมเลือกภารกิจนะครับเป็นเก็บรากไม้นะ เพราะว่าผมจำว่าตรงนี้เนี่ยมันมีรากไม้อยู่นะ น่าจะหาได้ไม่ยากนะครับแต่ว่ารากไม้นี่หายากสุดในเกมนะ มันเนียนจริงๆอ่ะ แต่ตรงนี้มันมีนะครับผมจำได้ผมเชื่อว่าผมต้องหาเจอ เฮ้ย มีสเตโกวิ่งมานะครับ โอ้โห อะไรกันเนี่ยวิ่งไล่ฆ่ากันเหรอ เหมือนตัวด้านหน้าจะบาดเจ็บนะครับข้างหน้ามีแคมป์โตด้วย โอ้โหสเตโกอะไรเนี่ย <laughs> โคตรเยอะเฮ้ยอย่านะอย่าตีฉันนะฉันไม่เกี่ยวนะ ด้านหน้านะครับยังไงเหมือนจะตีกันหรือเปล่านะ ขอดูก่อนนะครับโอ้โห โคตรเยอะ นี่มันฝูงสเตโกแบบ อภิมหาโคตรฝูง ไม่นึกว่าจะเจอฝูงใหญ่ขนาดนี้นะครับ เฮ้ยโอ้โหด้านหลังมีสไปโน ร้องหนึ่งมานะครับ มันจะมีเรื่องว่ะ ภารกิจของเรานี่ ไม่มีรากไม้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝูงดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าหอบกันมาแต่ไหนนะฮะโคตรเยอะ อ๋อสไปโนเป็นเพื่อนกันเหรอ ไม่ทำร้ายกันนะ แต่ว่าเมื่อกี้มันร้องเสียงหนึ่งมานึกว่าจะฆ่ากัน ตอนนี้ทำอะไรเนี่ยเอ้ยโอ้โหสเตโกตัวนี้ <laughs> ตบสไปโนเฉย เออเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว แต่ว่าสไปโนนี่ไม่ตอบโต้กลับนะ เดี๋ยวสักพักผมว่าต้องมีเสียงละมีเสียงละนั่นไง เอากันแล้วนะครับ <laughs> ไอ้มันตีกัน พูดผิด โอ้โหไล่สไปโนลงไปในน้ำเลยครับ โหดมากๆดิบมากโอ้โหสไปโนฟาดหางนะบอกเลยว่าสเตโกฟาดหางน่าจะแรงกว่านะครับเพราะว่ามัน สายโจมตีด้วยหาง โอ้ตอนนี้สเตโกไปรุมสไปโนในน้ำนะครับ มันเป็นไปได้อย่างไร โอ้จะเอาให้ตายให้ได้นะ วิ่งไปรุมนะครับ 3-4 ตัวดูซิว่าเรียบร้อยนะ สไปโนน็อกไปแล้วนะครับ บอกเลยว่าคาหาง เป็นฝูงที่ค่อนข้างเถื่อนมากนะ โอ้โหเลือดพุ่งนะครับตอนนี้ มีตัวบาดเจ็บนะครับสไปโนหลังจากอัปเดตท่าโจมตีใหม่นะครับไม่มีท่าตบนี่รู้สึกว่าจะกากลงมากเลยนะ เสียดายท่าตบมากๆเลยนะ น่าทำท่าโจมตีสัก3ท่านะฮะผมว่า เอาปุ่มอะไรก็ได้อะ ตอนนี้เหมือนฝูงจะเคลื่อนที่นะครับแต่ว่ามีตัวบาดเจ็บนอนอยู่ด้านหลัง ผมว่าเราก็ ตอนแรกว่าอยู่คนเดียวนะครับแต่เราไปตามฝูงแล้วกันนะเผื่อเจออะไรดีๆจะได้เป็นคลิปการเดินทางของฝูงสเตโกด้วยนะ นานๆเจอฝูงใหญ่ที่สามัคคีกันแบบนี้นะ ปกติที่เจอสายพันธุ์เดียวกันมันก็ บางทีมันก็ฆ่ากัน หายากนะคนดีๆ มีแลมบิโอซอรัสอยู่ด้วยนะครับตัวหนึ่ง ตอนนี้ผู้บาดเจ็บก็เริ่มเดินทางนะฮะไม่เลือดไหลละ ต้องข้ามน้ำตรงนี้ไปนะครับดูทรงแล้วผมว่าเขาน่าจะ เดินรอบบ่อน้ำหรือเปล่านะ เดินรอบบ่อน้ำเพื่อรวบรวมสเตโกแล้วก็น่าจะไปที่ จุดบริเวณอ่าว แห่งความตายนะครับ ก็ลองตามพวกเขาไปดูนะฮะ ได้บรรยากาศแล้วก็ได้ feel มากเลยอ่ะ เป็นเหมือนฝูงสเตโกที่อพยพนะครับ มีแต่ตัวที่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะ เยอะจริงอ่ะ <laughs> ใครเห็นก็ต้องกลัวนะ ด้านหลังมีตกค้างตัวหนึ่งที่ยังไม่เดินมา ตอนนี้เราก็เดินตามพวกเขาไปนะ ส่วนตัวผมก็ชอบอยู่ด้านหลังนะเวลาที่ รวมฝูงนะครับเพราะว่ามันจะได้เห็นไดโนเสาร์ทุกตัวนะ คอยระวังหลังให้เพื่อน การเห็นไดโนเสาร์ทุกตัวที่นำหน้านะครับมันฟินดี เฮ้ยด้านหน้าอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โห <laughs> อะไรไปติดตรงนั้นโอ้ เกิดอาการอุดตันนะ อย่างกับท่อระบายน้ำไปยืนตันกันตรงนั้นทำไมเนี่ย เหมือนจะเจออะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยตัวนี้สีสวยว่ะ มีแถบเหลืองด้วยนะครับ สวยมากเลย ตอนนี้เราก็ยังไม่แต่งสีเหมือนเพื่อนเขานะครับก็ยังเป็นสี ธรรมดาอยู่นะแต่ก็ผมว่ามันก็สวยอยู่นะ ด้านหลังนะครับมีเมเทรียนะ อ๋อตัวนี้น่าจะ วิ่งลงมานะครับแล้วก็ฝูงสเตโกเลยวิ่งขึ้นไปนะก็เลยไปติดกัน โอเคฝูงเราวิ่งนำหน้าไปเลยนะ เรารีบตามไปดีกว่านะครับ โอเคด้านหน้านะครับเหมือนจะมีการหยุดรอกันนะ ดีเหมือนกันครับวิ่งมา เหนื่อยละเอ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นทำไม มันเอาหัวมุดดินวะ เฮ้ย โอ้โหนึกว่านกกระจอกเทศนะ เหมือนจะเป็นบั๊กนะ เอาเวลานอน บนเนินมันจะหัวมุดดินอะไรอย่างนี้ ลองดูนะครับ ว่าเราจะหัวมุดดินหรือเปล่าเนี่ย งีบลงไปนะครับ โอ้โห <laughs> เอาหัวมุดดินเหมือนกันเลยนะ โอ้โหเป็นท่านอนที่แปลกมากๆนะครับ นึกว่า เขาอายอะไรสักอย่างอะ เท่ดีนะท่านอนเฮ้ยด้านหน้ามี เมเทรียนะ โอ้โหมันวิ่งมานะครับเหมือนจะมากัดพวกเราเลย แต่ว่าคงเป็นไปได้ยากนะครับฝูงเราใหญ่มาก โดนไล่ไปแล้ว เฮ้ย มีอีกตัวตรงนี้ด้วยนะครับ มี2ตัวตัวนี้วิ่งขึ้นมาทางนี้ จะโดดลงนี่หรือเปล่า รอดักนะ เหมือนจะไม่โดดเลย ตัวบนก็นั่งดูเฉยๆนะไม่มาช่วยเพื่อน เหมือนจะไล่ไปแล้วหรือยัง น่าจะไล่ไปได้แล้วนะครับ เมเทรียมันวิ่งไวมากสเตโกอย่างพวกเรานี่ตามไม่ทันนะเอ้ยมามันยังไม่หนีนะ โอเคมันจะวิ่งมาทางนี้ไปดักอะไปดัก กัด ไม่รู้โดนหรือเปล่านะ เฮ้ยมันหยุดมันน่าจะเหนื่อย ตบฮะ โดนไหมโดนด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง ตบไม่โดนนะดอกนี้ ขึ้นไปแล้วนะครับ อ้าวโอ้โห ขึ้นไม่ได้นะครับสเตโกอย่างเราขึ้นไม่ได้ เฮ้ยอย่าเบียดเอ้ยระวังตกระวังตกโอ้โห เดี๋ยวตายอีกเดี๋ยวตายผมเคยมีประสบการณ์ อัลเบอร์ต้าโดดหน้าผานะ ไปไหนแล้วไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อน่าจะไปทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่แต่ว่าตรงนี้มีรอยเลือดนะ มีสเตโกวิ่งมาหรือว่าไปทางนั้น มันมี2ตัวนะ ไหนดูหน่อยสิ ตรงนี้เป็นทางลงนะ น่าจะไปไกลแล้วมั้ง เดี๋ยวเรากลับมารวมฝูงดีกว่านะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็ ร้องประกาศรวมฝูงนะครับ เดี๋ยวฝูงจะเตลิดไปไกลนะฮะ โอเคทยอยกันกลับมาแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวไอ้นี่โดดลงไปอุ่มดีนะไม่ตายนะ น่ากลัวมากอะ หน้าผาเกมนี้ เฮ้ยตัวนี้เหมือนมีอะไรนะ เฮ้ยโอ้โหตัวนี้ตายเลยเหรอ โดนเราตบไป หนึ่งครั้งนะไม่แน่ใจว่าโดนอีกหรือเปล่านะแต่ว่า วิ่งมาตายเลยครับโอ้ตัวนี้คาบเนื้อนะ มีการเยาะเย้ย <laughs> เอาด้วยเอาด้วย <laughs> มีการเด้าจังใดกับบรุษ โอเคตอนนี้พวกเราก็ได้มีการทานอาหารร่วมกันนะ หลังจากที่เดินทางด้วยกันมานานนะครับผมว่าเราต้องกลับมาทาง จุดที่เราบอกจะไม่มานะครับก็คือจุดทารอนพอยท์ที่มีจระเข้นะครับ มันต้องวนมาทางนี้แน่นอน <laughs> และก็จุดจบผมว่ามันต้องไปที่ อ่าวนรกเนี่ยอ่าวแห่งความตายนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าข้างหน้าจะมีอะไรนะ อาจจะมีฝูงจระเข้ ดักรอพวกเราอยู่ก็เป็นได้นะ เจอพี่เคแล้วก็สไปโนอยู่ด้านหน้านะครับ ท่าทางไม่น่าไว้ใจพี่เคร้องสามว่ะ ร้องขู่มานะครับ สไปโนก็ขู่เหมือนกันว่ะ ยังไงน้ำลึกนะว่าจะตบซะหน่อย จระเข้อยู่ด้านบนนะครับ เราสามารถตบมันได้ไหมจากตรงนี้ ตบได้ไหมเนี่ย มันจะตบไม่ได้นะเฮ้ยหมุนยากว่ะ ผมจะขึ้นไปได้ไหม นี่แน่ตบอะตบหน้าตบหน้าเอ้ยโอ้โหกัดแรงมากเอ้ยโอ้โหสไปโน บ้าจริง ไม่รู้ว่าตบโดนมันหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเจ็บ เฮ้ย bleed แป๊บเดียวนึงว่ะ จระเข้ bleed น้อยนะครับ แต่ว่ากัดเราโคตรแรงอะ ตอนนี้เหมือนผมจะ ถ้าเข้าไปอีกเราจะตายนะ แต่เหมือนพวกนี้มันจะวอนโดนฆ่า เพื่อนเรานี่ก็เหมือนจะพยายามนะครับ จระเข้เหมือนเราจะตบไปไม่โดนนะมันไม่เป็นไรเลยอะ เสียดายนะครับเมื่อกี้โดนมันกัดฟรีเลยเฮ้ยโอ้ด้านหลังสไปโนเอาแล้วเอาเพื่อนเราละ ผมเข้าไปไม่ได้นะครับ ผมตายแน่เข้าไปอะเลือดเหลือน้อย เฮ้ยตรงนั้นอะไรอะซูโค อ๋อแลมบิโอนะครับเพื่อนเรา โอเคเพื่อนเราขึ้นไปตบนะโคตรโหดโคตรโหดโอ้โห โดนตบเข้าที่หน้านะ น่าจะเจ็บหนักอยู่ ยังไงอะตรงนั้นสไปโนโดนไล่นะ เฮ้ยโอ้โห เสียดายครับ มันตบไม่ได้อะตรงนี้เฮ้ย โดนหัวสไปโนโอ้โหจระเข้พุ่งมา เฮ้ยจระเข้เหมือนจะหนีลงน้ำสไปโนก็เช่นกันนะ เราลงไปไม่ได้เลยครับเสียเปรียบมัน แค้นว่ะ กัดเราเกือบตายแล้วไปโนนี่นอนในน้ำเลย ไอเคว่าไงไอเคไอเคเพิ่งขึ้นมาแล้ว ยังไงยังไงไอเค เฮ้ยโอ้โห เพื่อนเข้ามารุมนะครับผมไม่กล้าเข้ากลัวตบกันเอง เหมือนมันจะล่อให้เราลงน้ำว่ะ โอเคเดี๋ยวขอพักก่อนแล้วกันนะครับไม่ไหว ขืนลงไปสู้กับมันอีกนะตายแน่นอนนะ แต่ว่าหาจังหวะดีๆทุบมันตอนเผลอได้อยู่ เฮ้ยอะไรเนี่ยเมเทรีย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มันไม่ได้กัดเรานะแต่เราไปตบมันเฉยเลย ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> กินเนื้อกินเนื้อคิดว่าเป็นกินเนื้อตัวหนึ่ง เป็นยังไงวะเนี่ยไปนอนกับเพื่อนละอ๋อมันเป็นมิตรนะตัวนี้ ตายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าตอนนี้ขอพักก่อนแล้วกันนะ จะได้มีแรงสู้ต่อ โอ้โห <laughs> เมเทรียผู้โชคร้ายนะโดนเราตบไปเอ้ยใจเย็นใจเย็นอะไรเนี่ยตบเราทำไมเนี่ย เมเทรียผู้โชคร้ายตายเพราะฝีมือเราเนี่ย โดนเราตบไปครั้งเดียว bleeding ตายเฉยเลย ด้านหน้าโอ้ด้านหน้ายังเอาอยู่ครับ โอ้โหมันยังไม่ยอมหยุด เพื่อนเราส่วนหนึ่งก็ เดินทางแล้วครับเหลือแค่ พวกที่ห้าวอยู่ตรงนี้นะ ไม่รู้จะตายหรือเปล่านะเนี่ย แต่ว่าผมว่าเราเดินทางดีกว่านะครับเสียเวลากับพวกมัน มันเล่นน้ำอ่ะ ไม่ยอมขึ้นมา จะล่อเราลงน้ำอย่างเดียวแล้วก็ไม่ลงไปนะอย่าไปหลงกลมัน เราไป มีชีวิตต่อ อย่างมีความสุขดีกว่านะ เลือดเราก็ไม่พร้อมด้วย รอเลือดเต็มค่อยห้าวใหม่ โอเคตอนนี้ก็เดินทางมาถึง อ่าวแห่งซากศพนะครับหรือว่าคอฟโคฟนะ ด้านหน้ามีสเตโกเหมือนเราด้วยนะกำลังวิ่งอยู่นะ มีเรื่องกันหรือเปล่าเนี่ย มีอีกัวโนดอนสีขาวด้วยนะ เราจะพักอาศัยที่นี่เพื่อฟื้นฟูเลือดได้หรือไม่นะ จระเข้ก็ตามมาถึงนี่เลย เหมือนด้านหน้าจะมีสเตโกบางตัวไปแหย่พวกซาโคซุคัสนะ เฮ้ยมันวิ่งขึ้นมาแล้ววะ เฮ้ยมึงอย่าล่อมาทางนี้ดิ โอ้โหคนกำลังนอนฟื้นฟูเลือด เฮ้ยโอ้โหมันไม่สนใจเรานะเฮ้ยอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ฉัน เฮ้ยตัวนี้ ฟาด <laughs> ฟาดไว้ก่อนฟาดไว้ก่อน จะไปไหน มั่วเลยตอนนี้ <laughs> ไหนๆก็วิ่งมาหาแล้วโอ้ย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 ช่วยด้วยโอ้ยติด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 โอ้ยโอ้โหจะตายอีกแล้ว โอ้เพิ่งเลือดเต็ม ช่วยด้วยเพื่อนๆฉันยังไม่อยากตาย โอ้มันกัดเพื่อนเราเนี่ย โอ้ยโอ้โหตัวขาว โอ้น่ากลัวน่ากลัวต้องพักก่อนอะ ไม่ไหวอะ ไอ้นั่นลากขึ้นมาเฉยเลยสเตโกไปยุพวกเขาก่อน <laughs> มีบางตัวครับไปแย่จะโอ้มาแล้ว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  เฮ้ยเราต้องดักเราต้องดัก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  last shot <laughs> ตายเรียบร้อยนะ โอเคเลือดหยุดไหลพอดีครับจระเข้มันกัด bleeding ไม่แรงนะ เลือดไหลแป๊บเดียวก็หายนะ ตอนนี้ก็ ปลอดภัยนะครับคงต้อง นอนพักอีกยาวนะครับ เมื่อกี้เพิ่งเลือดเต็ม ต้องมาพักอีกแล้ว โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเอาไว้เราจะมาต่อในคลิปหน้านะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกันด้วย วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะครับ